ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคนรวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม กับพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องปองปลายสุผู้สุคนนะครับ เมื่อนี้ก็ออกหมายนะครับออกมาเล่นปลาคือเก่านะครับกับทีมงานนะครับผม นี่แหละครับผมมากันหลายคนนะครับนี่กินข้าวแล้วนะครับ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวแล้วก็มีนะครับผม นี่นะครับ
ข้าวเช้าอยู่ป่า
เดี๋ยวจะได้บูนะครับผม หัวเรือใหญ่ครับหัวเรือใหญ่นะครับผมพอยิ้มครับนี่นะครับผม
พอยิ้มซื้อว่านใส่4,000
บัดนี้ก็ เดี๋ยว ตั้งหลักเดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำกับสิหาหมองใส่ละครับผมกาฝากติดตามรับชมได้นะครับว่ามื้อนี้จะออกมาแบบใดนะครับมาแก้มือนะครับมื้อนี้ ติดตามรับชมนะครับผม หรือสิหนักก็เก่ากับผู้หูนะครับผม
ผมจะหัดมานี่
กสิพากันกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็จะได้ออก ไปหาใส่กันนะครับ
ของอาจารย์ต้องสุข
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลานะครับผม
สวยไม่ใช่เมียง
นี่นะครับ
มีบ่
กินข้าวกินน้ำแล้วก็
บ่ได้สวยมานำเนี่ย
ได้ หาหมองใส่กันนะครับผม ก็เป็นไม้ บ้านชำเละนะครับผมตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เอากล้องบ่เอาของกล้องให้มันกิน
นี่นะครับผมกินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับ
แม่งขาวดำเด้อขาวพี่น้องเด้อ เด้อครับมาเด้อ
กินข้าวครับกินข้าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
นี่นะครับผม
เงียบได้
ให้กินข้าวด้วยกัน
หมานแล้วพี่น้อง โอ้หัวเรือใหญ่คู่ขันนะครับผมถือแล้วนะครับ โอ้ จะกุกนอนี่
กุกหนึ่งมั้ง
กุกหนึ่งที่เด็ดนะครับผม
มาหลังมูครับมาหลัง
มาหลังมูได้ครับนี่ ว่าหนาใหญ่
กลับก่อนมู
มาหลังเขากับสีกราบก้อนเขานะครับจัดไปแล้วนับหนึ่งแต้ม
หมานครับหมาน
หมานแล้วนะครับผม เบิ้งครับ โอ้ที่เด็ดเลยตัวใดพี่นี่
ไอโต
เจ้าเอโต้นะครับผม โอ้ของแท้นะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ที่หารัก
เบิ่งที่ละพี่น้องนกต่อเพิ่น
ว่าจะได้แล้วก็สิครับอะไรนะ
ของแท้อีหลีครับ เข่าสองรอบครับ ลงเทื่อแรกไปตีบ่ถือลงเทื่อที่สองก็เรียบร้อยเลยนะครับบัดนี้ โอ้หมานครับผม
เหนียวเหนียว
เป็นไงอาจารย์ชง
โอ้ยเหนียวครับ
โอ้
ใบชาก็ทำได้ครับ
นี่นะครับ ผมเจ้าใบชาของอาจารย์ชงหนึ่งแต้มนะครับเฮ็ดดีได้นกตัวนี้
นั่นเบื้องอันนี้เขานั่น
โอ้ตั้งกล้องนี่ที่เด็ดนะครับ ผม
เจอนกเหนียว
พอเสียงเป็นได
มันครับมันแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งครับ
ฮะ โอ้ยนกกระปูดนะครับผม
นกไม้ครับนกไม้ได้ซ้ำนี่ก็เที่ยวมาแล้ว
หมานคือกันเด้อพอเสียง
แต้มใหญ่เลย
พอยิ้มเป็นได
แห้วครับแห้ว
ยังแห้วอยู่เนาะตาเฮายังแห้วอยู่นะครับ ยังแห้วอยู่ครับ เหลือโอ้ยังอีกยาวไกลนะครับ ระยะเวลาต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าสิเป็นจังไดนะครับ ขึ้นมาพักโฮมกันนะครับ ผม
เป็นคนยางพานของเรา
โอ้ลวดไอ้ดักหนู
นี่นะครับ ผมเจ้าใบชาอาจารย์ชง
ทำเองเลย
ลงอยู่สามสี่รอบเนาะอาจารย์ชง
สามรอบครับสามรอบโอ้ยเหนียว
โอ้ เหนียวแห้งนะครับ
เนี่ยมันไกลแล้วรถดึงออกว่า
เพื่อสิถือนะครับ
เหนียวก็สู้ความหมานไม่ได้ครับ
ในยาเหนียวกระสู่ควบมันบ่ได้นะครับ ผมที่เด็ดจานชงนะครับ
เฮ็ดเข้าไปพอมันสิอันนี้สุดเลยเด้อ
เหนียวกระสู่ความหมานบ่ได้นะครับ ผม
ของแท้ของแท้
ตลาดของเยอะกว่า
ย่างขึ้นมาเทิงนะครับ ผมมาพ่อพ่อพรนะครับ
ที่นี่สิ
เป็นไงพ่อพรฮะโอ้ยที่เด็ดอีกแล้วพ่อพรนี่
ได้เร็วกว่าเมื่อวาน
โอ้ยของแท้นะครับ ผมติดเร็วกว่าหมู่บ้าน
ครับ
โอ้ผมยังแหวอยู่นะครับ
ทายยังชง
เดี๋ยวรอรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังเหลือเวลาอีกหลายนะครับ
ติดเลยปกติดอกคู่ใช้กันต้นเติม
แต้มที่สองอีกแล้วนะครับ ผมตัวนี้ตัวใดนี่
ตัวนี้เอามาใหม่
ฮะ
ตัวไอ้เอ้ยเห็นหนานี่
ตัวใดตัวใด <laughs> เพิ่นบ่ให้เห็นหน้านะครับ ผมปรมาจารย์ใหญ่อยู่เมืองกุขันนี่แหละครับ ตัวนี้เอาตัวใดมาพี่
ตัวนี้เอาปักซาไก่มา
โอ้ซาไก่มาจัดย่ามมาแรงอีกแล้วครับ ตัวนี้ค่าล่มนะครับ ผมสองกุกค่าล่มจัดจ้านเลยนะครับ เสียงกลางเต็มๆนะครับ โอ้ที่เด็ดเด้พี่น้องเอ้ยของผมก็แหวแล้วนะครับกะทีมงานกะทยอยกันกลับแล้วนะครับ ผมเจ้าภาพผมก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิเก็บนกกลับคือกันนะครับ ผม กะสนุกสนานกันไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ กะส่วนโตผมกับบ่ได้นะครับผมแหวนะครับ ทีมงานปางกูกับแหวนะครับผม อาจารย์โชคแต้มหนึ่ง พ่อพรแต้มหนึ่งนะครับผม แล้วก็ พี่ประหลัดของเฮานะครับผมสองแต้มนะครับผมเศร้าแต้มหนึ่งไปเฮ็ดธุระมาย่ำบายจัดอีกแต้มหนึ่งนะครับผมที่เด็ดนะครับผม เบอร์หนึ่งของคู่คันล่ะครับ ตอนนี้สำหรับท่านประหลัดนะครับ มานี่ลีครับเพื่อนนี่ให้แต่ออกนะครับผม กะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันนับนะครับ นกเขาใหญ่เมืองคูขันนี่แหละครับผม คำละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันๆเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ บ่ได้โม้เลยพี่น้อง พอกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม